เธอไม่มีฉันอยู่ เธอก็คงแย่อยู่ ไม่คิดถึงฉันแล้วเธอจะคิดถึงใคร ถ้าฉันไม่ดูแล เธอก็คงเศร้าแหละไม่รักฉันแล้วเธอมันจะไปรักใคร คิดว่าเธอก็แค่เพื่อนมั้ง ไม่มีเธอไม่เป็นไรมั้ง แต่ทุกทีที่เราห่าง คนที่ตายฉันตาหาก รู้เลยเธอสำคัญแค่ไหน ไม่มีเธอฉันเลยอยู่ไม่ไหว รักเธอจะตายแล้ว อย่าเพิ่งเบื่อได้ไหม ถ้าหันมาเจอคนเดิมคนนี้ เพราะฉันมันไม่มีเธอไม่ได้จริงๆขาดเธอไม่ได้จริงๆ ก็ยอมแล้วยอมแพ้เธอให้ก็ได้ อย่าเพิ่งเบื่อได้ไหม ถ้าฉันจะพูดคำเดิมคำนี้ เพราะฉันมันคิดอะไรไม่ได้จริงๆ คำที่ต้องพูดจริงๆ ที่อยากบอกเธอไม่ใช่อะไรเลยนอกจากรัก
มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆที่ขาดไปไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ แค่เพลงเล็กๆที่เธอต้องฟังเอาเองแค่เพียงเนื้อเพลงที่มันไม่มีอะไร แต่เธอและฉันคงเข้าใจความหมายที่ซ่อนใน นั้น ไม่มีสักคำที่แทนทุกความในใจ แค่ใช้หัวใจเวลาที่เธอฟังมา คำตอบที่หามาตั้งนานความรัก
อย่าเพิ่งเบื่อได้ไหม ถ้าหันมาเจอคนเเดิมคนนี้
อยากให้รู้เพลงที่มันไม่มีอะไร
ขาดเธอไม่ได้จริง
ความหมายที่ซ่อนใน นั้น
ๆถ้าฉันจะพูดคำเดิมคำนี้
ในหัวใจเวลาที่เธอฟังมา
คำที่ต้องพูดจริงๆ ที่อยากบอก
เธอไม่ใช่อะไร เลยนอกจากเธอ ความรักไม่ใช่อะไร เลยนอกจากเธอ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ไม่มีคนมาเก็บกีตาร์ให้เหรอครับ
อะไรนะ
ไม่มีคนมาเก็บกีตาร์ให้เหรอครับ
กูก็เตรียมกับเขาไว้ว่าเดี๋ยวค่อยมานะพี่ผมพูดไปสักแป๊บนึงก่อน
อ่า
แน่ว่าไม่เหมือนที่เตรียมกันเลยโถ่เอ้ย วิจานใครครับเนี่ย อ๋อมาทำอะไรครับ เก็บกีตาร์โอ้ยอันได้ครับฝากด้วยครับรบกวนด้วยครับจาน เฮ้ย เพลงเมื่อกี้เป็นไงบ้างฮะ
เพลงเมื่อกี้เป็นไงบ้าง ดีมากครับ
ครับ
จริงๆผมอ่ะจะบอกว่าผมประทับใจมากเลยนะที่ได้เอา คำเดียวกับเพลงที่เพิ่งเขียนจบอะมา mash up กัน เพราะว่าตอนที่ผมได้ฟังเพลงที่เพิ่งเขียนจบครั้งแรกตอน Bad Bad Buddy เนี่ย ขอโทษนะครับ มัน delay นิดนึงอ่ะต้องฟังผมฟังไม่รู้เรื่อง คือตอนที่ผมได้ได้ฟังเพลงนี้จาก Bad Buddy ครั้งแรกอ่ะผมชอบมากเลยนะ ชอบแบบโคตรโคตรชอบเลย จนกระทั่งพอมาเป็น Our Sky แล้วเป็นเพลงที่พัดเขียนกลับให้กับปาน แล้วมีความแบบคลับคล้ายคลับคลากับเพลงเพลงที่เพิ่งเขียนจบ เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเราก็คำเดียวแล้วกันผสมกันไปเลย
อ่า ก็เรียกว่าเป็นเพลงที่สมบูรณ์แบบนะครับ เรียกว่าดีเยี่ยมเลยทีเดียวเชียว
ใช่ครับ เห็นด้วยอย่างยิ่ง
ใช่ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากนะครับ ตั้งแต่เอ่อ โอ เอ็น Friend City นะครับ มีใครได้ไป โอ เอ็น Friend City บ้างไหมครับ ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่านั่นเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ที่เราสองคนนะครับได้ร้องเพลงในผืนแผ่นดินไทยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เหยียบประเทศไทยอีกเลยนะครับ แล้วก็มีไปหลายเมืองนะมีไป
ใช่ครับหลายที่เลย
หลายที่ คุณประทับใจที่ไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
จริงๆอ่ะจะบอกว่าเราประทับใจทุกที่ เพราะแต่ละที่มี culture ที่แตกต่างกัน แล้วเราก็ได้เหมือนได้สัมผัส feeling ที่แตกต่าง แต่โดยรวมอ่ะทุกประเทศอบอุ่นหมดเลย ทุกที่ที่ที่เราไป ให้การต้อนรับอย่างดี ไปแล้วเขาเรียกว่าไงอ่ะมันมีความสุขทุกที่ที่เราได้ไป
อืม
ใช่ครับ แล้วคุณเป็นไงบ้าง
ดีครับผมประทับประทับใจทุกประเทศอยู่แล้วเพราะว่าด้วยความที่คือพอมันมีเรื่องกำแพงภาษาเข้ามาเนี่ยมันจะบางทีว่าเราจะเริ่มสื่อสารยากแล้วแต่สิ่งที่เราสัมผัสได้เลยคือพลังที่ทุกคนมอบให้กับเรามวลความรักที่
อ่าฮะ ครับ ใช่เพราะฉะนั้นภาษาเนี่ยไม่ใช่กำแพงอีกต่อไปเลย
เวลาเราไปทุกคนก็ต้องต้อนรับเราอย่างอบอุ่นแล้วก็ให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออโอเคมันมันอบอุ่นหัวใจมันได้พลังพลังงานเพิ่มเติมนะครับทำให้ทำงานต่อไปได้อย่างดีเยี่ยมอ่าเป็นไงฮะข้างหลังสบายดีนะครับสบายดีนะตรงกลางสบายดีไหมครับและข้างหน้าล่ะจ๊ะสบายดีกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดินวนๆมาเราได้เห็นหน้าค่าตากันอย่างแน่นอนนะฮะก่อนจะเข้าโชว์ต่อไปนะครับเราบอกเลยว่าด้วยความที่เราเป็นคู่สุดท้ายของใน
ใช่
part คู่แล้วเนี่ยเราจะไม่ได้หวั่นแหววเหมือนคู่อื่น
มันจะยังไง
เหมือนเหมือนเขียนสคริปต์ไว้แต่ก็ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวเราจะต่อยกันบนเวทีนะฮะ
ไม่ต่อยไม่เอาไม่ต่อย
หมายถึงว่าด้วยเพลงไงมวลเพลงมันเดือดดาล
โอเค
มวลเพลงมันเดือดดาล
ได้
เป็นการต่อยกันนี่คือเป็นการเปรียบเปย
โอเค
เป็นการเปรียบเปย
ได้
นะครับ
ครับผม
ทุกคนพร้อมจะเดือดไปกับพวกเราหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเสียงมา